ซันเอเชียเรื่องแรกวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ขออนุโมทนาบุญด้วยจริงๆ เพราะว่านักแสดงแล้วก็ดารานางแบบนะครับเป็นระดับแถวหน้าของเนปาลเลยนะครับเธอได้ตัดสินใจละทิ้งทุกอย่างนะครับชื่อเสียงเงินทองรูปร่างหน้าตา
ค่ะ
แล้วก็หันไปบวชเป็นภิกษุณีครับ
อืม ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เธอก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะคะ ในวงการทั้งทีวีนะคะ แล้วก็วงการนางแบบของเนปาลค่ะ เธอคนนี้นะคะใช้ชื่อในวงการของเนปาลว่าโคฮีนัวซิงค่ะ แต่ว่าเมื่อบวชเป็นภิกษุณีแล้วนะคะ ก็ได้ชื่อใหม่ค่ะว่าอานีโลซังโดมาค่ะ เธอเปิดเผยนะคะถึงการตัดสินใจบวชเป็นภิกษุณีว่าเพราะว่าศาสนาพุทธนั้นเรียบง่าย และเป็นความจริงของชีวิต แล้วก็ยังสอนให้เธอนั้นเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองด้วย ที่ผ่านมานั้นนะคะ เธอนั้นก็แสดงมิวสิกวิดีโอนะคะมามากกว่า ยี่สิบห้า เรื่อง แล้วก็เป็นนางแบบมากว่า สิบ ปี แต่ว่าในที่สุดเนี่ยก็ค้นพบนะคะว่าการมีชื่อเสียงก็ตามนะคะ
อืม
อาจจะไม่ใช่เป้าหมายที่สูงที่สุดของชีวิตก็ได้ค่ะ